สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะ สวัสดียามเช้าเช้าวันพุธที่ สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการวิเคราะห์กราฟทองค่ะ สำหรับกราฟทองแท่ง day วันนี้จบเป็นแท่งแดง เหนื่อยไหมคะกราฟทองนะคะ เหนื่อยไหมคะ บนขึ้นบนลงนะคะ กราฟทองในส่วนของ Time Frame Day นั้นมีการบีบราคาลงนะคะ แล้วก็ถ้าดูดีๆในสามเหลี่ยมเริ่มแบบมีการตัดแล้วนะ pattern นี้ดูทรงว่ากราฟทองวันนี้มีแรง sell นะคะ ถึงแม้ว่าอยู่ในรับ day นะคะ ไม่ no สน no care เหมือนอยากจะลงแล้วนะคะ เหมือนอยากจะลงแล้วนะคะ กราฟทองนะ ไปดูเมื่อคืนต้องบอกว่า ซี พี ไอ คือสวยมากเลยค่ะนะคะ บินขึ้นไป สองพัน ขึ้นต่อไม่ได้กดลงมาจุกๆเลยนะคะโหหลายเทคนิคต้องบอกว่าสุดยอดมากเลย ได้กำไรทุกๆเทคนิคยินดีด้วยนะจ๊ะ ไปดูที่ time frame สี่ time frame สี่จะอยู่ area แนวรับเดิมค่ะ แต่ว่าต้องบอกว่าน้องบีบแล้วนะคะ กราฟทองบีบแล้ววันนี้ต้องบอกว่านะคะเออถามว่าโค้ชคะมันมันเป็นแนวรับนะ แนวรับตรงนี้โซนนี้เลยทั้งหมดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาทุกทีก็นะคะ ไม่ลงไม่แน่นะคะ วันนี้อาจจะลงได้มีโอกาสลงได้ มีโอกาสเป็นไปได้มากเลย เพราะว่ามันสลับแท่งไปมาแล้วมันบีบแล้วชัดเจนในส่วนของสามเหลี่ยมที่เห็นคือมันมีการบีบลงนะคะ ลักษณะของสามเหลี่ยมนะ สามารถดูได้ที่หนังสือคัมภีร์เศรษฐีนะคะนะคะ ใครที่มีในคัมภีร์เศรษฐีแล้วจะไปดูรูปแบบสามเหลี่ยมตรงนั้นได้จะเห็นได้ว่านะคะทิศทางของกราฟจะไปที่ไหนยังไงนะวันนี้แผนแผนการเทรดกราฟทองค่ะเล่นหน้า sell นะคะ เมื่อคืนสวยมากไปเจอ area แนวต้านเดิมขึ้นไม่ได้ค่ะ confirm นะคะ กดราคาลงมาค่ะ ลงมาแตะ ห้าสิบ ในส่วนของ ซี พี ไอ เมื่อคืนนะคะก็แพมติดภารกิจนะคะอ่าก็เลยไม่ได้ไลฟ์แต่ว่า วี ไอ พี ก็กำไรงามๆนะคะ ขึ้นไปปุ๊บ ขึ้นต่อไม่ได้ กดราคาลงมาด้วยแท่งนี้นะคะ แล้วก็เป็นรูปแบบและ pattern ที่โค้ชแพมสอน วี ไอ พี เลยค่ะนะว่าลงไปเรียบร้อยนะคะ ก็ใครที่เรียนเข้าใจก็กำไรจุกๆกันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่เรียนใหม่ก็ยินดีกับกำไรของรุ่นพี่ไปก่อน อย่างน้อยคุณก็รู้วิชาในการทำเงินในตลาดนี้นะคะ ก็ยินดีกับทุกๆกำไรนะคะ เวอร์วังกันเลยทีเดียวในสัปดาห์นี้นะคะ ตลอดสัปดาห์ สาม สัปดาห์และนี่คือสัปดาห์ที่ สี่ ติดต่อกัน เราจะรักษาสถิติเดือนนี้ชนะทั้งสัปดาห์ฟ้าทุกวันนะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวันนี้เล่นหน้า sell จะ sell ที่ไหนยังไงนะคะ ตรงนี้เดิมคือรับขากลับมันคือแนวต้านนะจ๊ะ ตรงนี้ก็ต้องดูกันว่านะคะ โซนนี้กราฟมาถึงจะขึ้นต่อได้หรือไม่ ถ้าขึ้นต่อไม่ได้ก็เลือกหน้า sell วันนี้นะคะ แผนการเทรดวันนี้เลือกหน้า sell ค่ะ รอ sell ค่ะโค้ชแพมไม่เลือกฝั่ง buy ขึ้นมานะคะ เพราะเดี๋ยวอยู่ๆม้วนอุบฮุบลงไป เดี๋ยวจะเอาบ่ทันนะคะ ยังไงก็รอเล่นแผน sell ที่โซนแนวต้าน หนึ่ง และ สอง ค่ะ หนึ่ง และ สอง ตามเทคนิควิธีการที่เรียนมาเลยนะจ๊ะนะคะ ตรงนี้นะคะ โซนแนวต้านกราฟทองวันนี้เลือกเทรดหน้า sell day เป็น sell นะคะ อยู่แนวรับ day ก็จริงแต่ขึ้นแนวต้าน เอช สี่ ไม่ได้และรอบนี้ น่าจะเป็นนะคะรูปแบบการลง เพราะว่ามีการบีบสามเหลี่ยมใน day แล้วก็นะทำให้เห็นได้ว่ามีการหลุดนะคะใน time frame day แต่อาจจะย้อนมา bye bye นะคะหรือว่าอาจจะมา back test ถ้าขึ้นต่อไม่ได้ก็น่าจะเห็นกราฟทองลงต่อนะคะ โอเค นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้เช้าวันพุธที่ สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทั้งสัปดาห์กำไรทั้งเดือนพอร์ตฟ้าทุกวันสุดยอดมากเทรดเดอร์คุณเก่งมากๆค่ะ สุดยอดกับวิธีการและเทคนิคนะคะที่คุณได้ร่ำเรียนมาคุณสามารถรู้ทิศทางของกราฟและสามารถทำกำไรคืนในวันนะคะ ยินดีด้วยคุณเก่งมากๆ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปสวัสดีค่ะ